ละครสั้น FC เรื่อง ไปปิกนิกที่แคมป์จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยค่ะ
เย้
ตามคำขอนะคะ โอเค วันนี้เราจะมาทำละครนี้นะคะป่ะเรามาไปดูกันโลด นี่นี่นี่ทุกคนคาดเข็มขัดดีๆนะ หมูเด้งก็อยู่ข้างบนดีๆล่ะอย่าลงไปแล้วกันนะ เดี๋ยวพ่อซื้อหมูเด้งแพงมากเลย หมูเด้งไปชิงจากสวนสัตว์เปิดเขาเขียวมา ตัวละหลายแสนโอ้ยกว่าจะได้มา โอเค โอเค ไปไปไปขอบคุณสถานที่จริงๆนะคะ เราจะไปเขาใหญ่เที่ยงกัน
ว้าว
เราจะไปปิกนิกเฉยๆ หรือเปล่านะ เดี๋ยวดูก่อน ถ้าวิวสวยก็ไปนอนเลยแล้วกันนะที่นั่น ขอพ่อขอจำทางก่อน โอเค วันนี้เอารถกระบะสีเขียวมาไม่ค่อยได้ขับเลยอาจจะขับไม่เก่งนะ พ่อครับ แล้วเขายายเที่ยงมันอยู่จังหวัดไหนอะครับ อยู่จังหวัดเขาใหญ่นครราชสีมาไงแม็กเกอร์ เดี๋ยวเราก็ใกล้จะถึงแล้วเพราะบ้านเราก็อยู่ไม่ค่อยไกลมาก อีกแป๊บหนึ่งนะ วันนี้จีจี้มาด้วย จีจี้หลับเลยเงียบหน่อย ปะปะปะโอ้ย รถนี้ก็แรงแรงเหลือเกิน อย่างกระบะซิ่ง ยกล้อแม่น้องออนิว ใกล้จะขึ้นเขาอีกแล้วนะจ๊ะเด็ก
โอ้
ๆ โอ้ย ไปกันเถอะ ไปกันต่อว้าจีจี้ตื่นแล้วแวะเซเว่นให้จีจี้หน่อยค่ะ อันนี้อยู่บนเขาลูก ไม่ใช่เซเว่นนะลูกนะ โอ้ย <coughs> วันนี้เอาคนเยอะหน่อย ดูก่อนนะ ก็ขับขึ้นไป โอเค <coughs> พ่อซื้อมาม่ามาอยู่ เดี๋ยวไปต้มมาม่ากินก็ได้นะลูก โอ้ถึงสักที โอ้ย ผิดฝั่ง นี่นี่เราต้องมาฝั่งนี้ด้วย
โอ้
ระวังตกน้ำนะ ไม่งั้นเดี๋ยวรถเราไม่ได้กลับมาแน่ นี่มาแล้วโอ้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 ยโอ้ยนี่ถึงแล้ว โอ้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 ย เดี๋ยวไปหาที่จอดแป๊บ โอ้ย ทางแคบมากจริงๆนะ โอเค จอดนี่แล้วกันนะลูกนะ เอือ อันนี้ไม่ค่อยมีคนเพราะเป็นวันธรรมดานะลูก เดี๋ยวพ่ออุ้มหมูเด้งเอง โอ้ยหนัก หนักมาก โอ้ย โอ้ยยังเปิดประตูรถไม่เป็นอีก โอ้โห เออ เมื่อกี้ดูทีวีสักเพลินเลยตรงเนี้ย โอ้ย ลงไป โอ้ก็จะลงได้ รถสีสันแสบตาเกินเฮ้ย มาแล้วครับ ไปไปไป
ถึงแล้วเหรอคะพ่อ
อ่ะ จีจี้คิดว่าที่นี่น่าจะมี Wi-Fi นะคะ เพราะว่าเราจะได้เล่นเกมเบ็ดเตล็ด แล้วก็บอร์ดเกมในโทรศัพท์ ที่นี่ไม่มี Wi-Fi นะลูกนะ ทำใจนะลูกนะ เฮ้ย ทำไมอ่ะ จะกลับบ้านแล้ว โอ้ยเพิ่งมานะลูกนะ โอ้ย เดี๋ยว เราจะ ไปเต็นท์ไหนดีนะ ฝั่งนี้ดีไหมลูก ดูก่อนเพราะเขาเปิดเต็นท์ให้เช่าเยอะมากเลย แต่ละเต็นท์ก็สวยสวย อุ้ยมีแผนที่มีชิงช้าด้วยอ่ะ
โอ้ โอ้จริง
นี่ไง เต็นท์ที่พ่อจอง เดี๋ยวค่อยๆขึ้นไปนะ ชุบ เดี๋ยวขอเช็คสมาชิกก่อน 1 2 3 4 5 6 โอเค นี่เต็นท์นี้ข้างๆกับเต็นท์สีเหลืองนี่ อุ้ยมีเด็กด้วย
ว้าว
อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นเต็นท์ของ
น้อง
น้องๆนะ
แล้ว
โมเดลแม็กเกอร์จีจี้นะเต็นท์นี้ แล้วก็หมูเด้งนอนข้างนอก <laughs> นี่เด็กทั้ง3คนเดี๋ยวไปเล่นกันก่อนก็ได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวพ่อกับแม่ขอ ทำอาหารก่อน ไปไปไป เฮ้ย จีจี้อยากไปเล่นกับเต็นท์นั้นน่ะ จะดีเหรอจีจี้ ดีสิ เป็นเด็กเหมือนเราด้วยนะ เราลองไปเล่นกันดูเผื่อจะสนุก เออ ก็ดีนะแม็กเกอร์ หนูว่าก็ดีนะ ไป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  สวัสดีเธอชื่ออะไรหรอ ฉันชื่อมิลิน่ะแล้วเธอล่ะ ฉันชื่อโมเดลนะ ส่วนฉันแม็กเกอร์นะ หนูชื่อจีจี้คนสวย สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ นี่มิลลีเราไปเล่นกันไหม โอเค นี่เธอมาจากโรงเรียนอะไรหรอ ฉันมาจากโรงเรียนสกุลศึกษาน่ะโอ้เธอมานานหรือยังอะฉันมาไม่นานนะ ฉันเพิ่งมานี่เองเมื่อกี้ฉันเห็นรถสีเขียวๆนั่นรถเธอเหรอ ใช่ใช่รถฉันเอง เรามาเล่นกันเถอะ เดี๋ยวฉันจะเล่นกับ เดี๋ยวเธอเล่นกับแม็กเกอร์นะ เดี๋ยวฉันเล่นกับน้อง ได้ นี่จีจี้ขึ้นมาเร็วขึ้นเป็นไหม
ว้าว
อย่างนั้นแหละ เออ แล้วเร็วๆไปเรื่อยๆ เธอชื่อมิลลิใช่ไหม ใช่ ฉันชื่อมิลลิ หรือว่าจะเรียกเราว่ามาลิ มิลลิอะไรก็ได้อะ <laughs> นี่เรามาดูอันนี้กันนะ เนี่ย เป็นแผนผังเขายายเที่ยง ว้าว ฉันเคยมาแล้วครั้งหนึ่งแต่มันยังไม่สวยขนาดนี้เลยอ่ะ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้เต็นท์เช่าเยอะมากเลยอ่ะ <laughs> ว่าแต่เธอมากับพ่อสองคนเหรอ เปล่าแม่ฉันออกไปนอกเมืองไปซื้อของเข้าน่ะ พอดีฉันลืม <laughs> เล่นเสร็จแล้วจ้าสองคนต่อได้เลยนะ นี่ใครแกว่งแรงคนนั้นชนะ เอาสิยังไงฉันก็ชนะอยู่แล้ว แน่ใจเหรอมิลลิโอ้ยเฮ้ยทำไมฉันต้องเร็วกว่านี้ เอื้อ ฉันเร็วกว่า ก็เร็วทั้งคู่นั่นแหละเฮ้ยโอ้สนุกเนอะ <laughs> โอ้ยเวียนหัวอ้วกจะแตกโอ้ยโอ้ยฉันไม่ไหวแล้ววิลลี่เธอเก่งจังเลยอ่ะอยู่แล้วของฉันมันแน่ เราไปเล่นที่อื่นกันเปล่า เอาสิ ปะปะปะ ปะปะปะ แล้วเธอมีไลน์ไหมอ่ะ มี เดี๋ยวเรามาเล่นกันใหม่ละกันนะ ว้าว ได้ข่าวว่าพ่อฉันจะเอาเนื้อหมูเด้งมาทำบาร์บีคิวน่ะ เธอมากินด้วยกันไหม จะบ้าเหรอพี่ ล้อเล่นน่ะ แค่หยอกมะลิเองอะไรเนี่ย เธอจริงจังไปได้ กูสาซื้อมาตั้งหลายแสนน่ะ นี่เธอซื้อหมูเด้งเหรอ ใช่พวกเราซื้อหมูเด้งน่ะ โหเราขอไปดูได้ไหมอ่ะ ได้สิเรากลับเต็นท์ก่อน บอกเลยว่าหมูเด้งจีนแดง <laughs> บอกเลยว่าน่ารักมากเลยนะ โห จริงปะเนี่ย แล้วเรื่องที่จะทำ เป็นบาร์บีคิวหมูยี่ บาร์บีคิวหมูปิ้ง เอ้ย บาร์บีคิวหมูเด้งจริงเหรอ ไม่จริงหรอกค่ะ พ่อครับทำอะไรหรือเปล่าครับ พ่อต้มมาม่าน่ะใกล้เสร็จแล้วลูก นี่หมูเด้ง นี่เพื่อนใหม่เหรอลูก ใช่ครับใช่ครับ จีจี้ไปอยู่กับพ่อก่อนแล้วกัน <laughs> นี่น้องหมูเด้ง เห็นไหมน่ารักไหม นี่เธอเห็นไหมเห็นไหมอุ๊ยน่ารักมากเลยอะถึงแม้จะเป็นของปลอม ใช่ใช่เป็นของปลอมนะ <laughs> คนพ่อขาหนูอยากกินมาม่าแล้ว ของในนี้ไม่มีเลยอะโบโบเฮ้ย นั่นสิไม่มีอะไรเลยอะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเราไปเล่นรอบกองไฟกันไหมทำเป็นเหมือนแบบ เข้าค่ายลูกเสือน่ะเนี่ยมันมีรอบกองไฟอยู่
ค่ายลูกเสือ
สวยมากๆดอกไม้ทานตะวันด้วย ตอนถ่ายตอนเช้าน่าจะสวยนะเธอ ใช่ใช่ นั่งเร็วนั่งนั่งนั่ง เราจะมาร้องเพลงกัน นั่งนั่งประจำที่เลย แล้วก็รอมืดแป๊บเดียว เรามาประกวดนะว่าใครเต้นมันที่สุดเดี๋ยวฉันกับแม็กเกอร์ขอสาธิตก่อนละกันนะ ได้สิ เธอดูฉันเป็นตัวอย่างนะอย่าไปดูแม็กเกอร์เป็นตัวอย่าง <laughs> อ้าว อังกะเลลูยาอังกะเลลายูอังกะลูเยยา นี่เคยเห็น การแสดงรอบกองไฟอย่างหนึ่งไหมอะฉันจำชื่อไม่ได้อะสเลลูอะไรสักอย่างนี่แหละ ฉันจำไม่ได้ นี่แหละฉันเป็น <laughs> ร้องเพลงหน่อยนะ จุดไฟ เย้
ว้าว
ลาลาลูลูลาฮูฮูฮูลาลาลูลูลาตบมือตบมือ โมเดลทำไม่ร้อนเหรอ ร้อนสิ <laughs> ลามาเลลูลูลาลามาเลลูลา เนี่ย ง่ายๆ ที่นี่ไม่มี Wi-Fi แต่ก็ดีนะ จะได้เล่นกันได้เต็มที่นะ เพราะว่าพวกเราก็มีเพื่อนแล้ว ใช่ใช่สนุกแน่ นี่เดี๋ยวฉันจะทำอะไรให้ดูนะ เป็นการเปิดปิดไฟแบบถูกวิธีนะไม่เหมือนโมเดลอะไรก็ไม่รู้ นี่นะสามสี่ฉันสาธิตการกระโดดข้ามกองไฟให้ดูนะ ในชีวิตจริงทุกคนอย่าทำตามนะคะ นี่แน่ นี่เป็นไงฉันเก่งไหมว่าแต่เราเล่นกันจนถึง2 ทุ่มเลย <laughs> โห ว่าไปบรรยากาศก็เย็นเย็น สงบสุขจริงๆ เฮ้ย อะไรอ่ะ โห ดาวนี่นา สวยมากเลยนะ ถึงแม้จะเป็นไฟ แต่มันก็ไม่ค่อยมีดาวหรอกนะ แต่มันหนาวมากเลยอะช่วงเนี้ยเฮ้ย นี่โมเดลเธอพูดอะไรอะฉันได้ยินนะ ฉันหนาวไงเอ้ยฉันก็หนาวเหมือนกัน เฮ้ย ฉันหนาว แล้วฉันก็ง่วงแล้ว เดี๋ยวแล้วฉันกลับเต็นท์ก่อนนะ เจอกันพรุ่งนี้นะ เจอกันเจอกัน เดี๋ยวไปนอนก่อนละกันนะว่าจริงๆจะมาแค่ปิกนิก แต่บรรยากาศดีเกิน จึงมาแคมป์ไปเลย เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆชอบกันไหมเอ่ยถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe และกดไลค์ด้วยนะคะ ถ้าใครไม่ชอบก็กดไว้ก่อนนะ อ่ะบ๊ายบายนะคะทุกคน จุ๊บหจากได้อะไรขอมาได้เลยนะคะทุกคน ขอละครนะไม่ใช่ขออย่างอื่น